สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ มีใครแอบสงสัยในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานทั่วไปนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มีตัว R ตัว M แล้วก็ตัว Y ตัว P B I แล้วก็ H นะคะ อืม Feeling เหมือนมีอะไรสักอย่างเป็นจังหวะชีวิตของคุณเนาะ เดี๋ยวขอดูพลังงานทั่วไปนิดนึงก่อนนะคะ อืม The Emperor เลยใบแรกนะคะ อืม ช่างเป็นจังหวะชีวิตที่ดีจริงๆ Seven of Wands เอาละ เราไม่แน่ใจว่ามีใครรู้สึกแบบนี้ไหมแบบ อืม มันเหมือนกับแบบ มันเป็น feeling แบบ เหมือนพึ่งใครไม่ได้ มองซ้ายมองขวาก็อาจจะพึ่งใครไม่ได้นี่มันได้ทั้ง ไม่รู้จะเอ่ยปากบอกใครนะคะ หรือว่าไม่รู้จะหันไปหาคนไหน หรือว่าแบบเกรงใจที่จะขอความช่วยเหลือก็ได้ หรือ หรือมองไปแบบรอบๆตัวดูเขาก็ยังไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่ ก็เลยแบบว่าไม่อยากไปเป็นภาระให้กับใคร ถ้าตอนนี้มีปัญหาหรือมีอะไรบางอย่างที่แบบต้องการความช่วยเหลือหรือว่าอยากได้อะไรค่ะ ก็เลยเหมือนแบบขอทำเองแล้วกัน เดี๋ยวจัดการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่เชิงเป็นเป็นอารมณ์ตัดพ้อนะ แต่มันเรามองว่าจริงๆเป็นความกล้าหาญซะด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าแบบบางคนก็มีนิสัยขี้อายก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนก็แบบไม่ไม่ชอบขอให้ใครช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบน้ำท่วมปากอึกอักหรืออะไรทำนองเนี้ย เรามองว่าบางคนน่ะไม่ใช่ว่ารอบข้างไม่มีใครอยากช่วยนะ แต่บางทีบางครั้งพอมันไม่มีการสื่อสารไม่มีการบอกอะค่ะ เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดี หรือว่าปัญหาสิ่งที่คุณเจออยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่มากนะคะ คือ บางทีขอบเขตความสามารถในที่ที่คุณอยู่หรือคนที่รู้จักคุณนะคะ อาจจะแบบ ไม่แน่ใจว่ามีใครที่แบบมีประสบการณ์เช่นนี้ไหม เหมือนคุณก็แบบพอจะรู้อยู่เหมือนกันว่า เรื่องที่คุณทำเนี่ยคุณอาจจะต้องคิดแล้วก็เผชิญแล้วก็ลุยด้วยตัวเองเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของการแบบโซโล่เดี่ยวนะคะ หรือว่าฉายเดี่ยว หรือว่าขอลองลุยดูสักตั้งหนึ่งนะคะ มาดูซิว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ซึ่ง เอ่อ พี่ไพ่มองว่าจริงๆแล้วอะ เอ่อ เหตุการณ์หรือว่าปัญหาที่คุณเจออยู่ คุณรับมือกับมันได้แบบ ง่ายแล้วก็ ไม่ ไม่น่ากลัวหรือว่าเหนื่อยหนักอย่างที่คุณคิดนะคะ เพียงแต่แบบ มันอาจจะเหงาๆนิดนึงที่อาจจะต้องเดินลำพังเนาะ แต่เราคิดว่า ก็ไม่เสียหายอะไรหรือว่าไม่ ไม่หนักไม่เหนือบ่ากว่าแรงสำหรับคุณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวในท้ายที่สุดเนี่ย คุณจะผ่านไปได้ คุณจะจัดการเรื่องราวตรงนี้ได้ด้วยดีเลยแหละนะคะ ไม่ ไม่น่ากลัวอย่างที่กังวลไปในตอนแรกหรือว่าที่คิดว่าแบบเฮ้ยมันยุ่งวุ่นวายเอาเข้าจริงๆอะเราจะบอกว่าจัดการด้วยตัวเองอะง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ หรือว่าบางทีบางครั้งอะ ในขณะที่ขอความช่วยเหลือหรือว่าแบบ กำลังปรึกษาหารืออะบางทีแบบไอเดียออกแล้วนะ หรือว่าปัญหาแก้ได้แล้วนะ แก้ได้ก่อนที่จะถึงมือคนอื่นซะอีกนะคะ ฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดู random วันนี้กันค่ะว่ามีใครแอบสงสัยในตัวคุณนะคะ เราว่าเป็นผู้ใหญ่แน่เลย ผู้ใหญ่ อืม จริงๆด้วย The Hierophant นะคะ แล้วก็ Three of Swords อืม Nine of Swords นะคะ อืม โอ้เดีย High Priestess มีไพ่คู่ขึ้นเนาะ พี่ไพ่มองว่า เหมือน เหมือนจะเป็นสองกลุ่มคนนะคะ ที่แบบมีความสงสัยคุณอยู่ในตอนนี้นะ ครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งเป็น เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่แบบเป็นผู้ปกครองก็ได้หรือว่า เป็นใครที่แบบ มีอำนาจมีสถานะเหนือกว่าคุณนะคะ เป็นเจ้านายก็ได้นะคะ เป็นพี่เป็นอะไรอย่างเงี้ย คนในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกัน ครูบาอาจารย์ หรือคน คนที่คุณนับถือในลักษณะเชิงประมาณนั้นก็ได้นะ อืม เรารู้สึกว่า เขาน่าจะมันไม่เชิงสงจะจะบอกว่าไม่สงสัยก็ไม่ใช่แต่จะบอกสงสัยก็ไม่เชิงอีกคือมันเหมือนกับว่าในในมุมมองในในความรู้สึกของเขาว่าเขามองว่า สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนเนี้ยมัน มันคาดเดาเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยอะนึกไม่ออกว่าผลมันจะออกเป็นยังไงนะคะ บางคนอาจจะแบบ กำลังมีปัญหาหรือว่ากำลังรับผิดชอบอะไรบางอย่างอยู่ในมือเต็มไปหมดเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบช่วงเนี้ย การเงินตึงนะคะหรือว่า เอ่อ มีปัญหาในเรื่องของการงานก็ได้นะคือ มีปัญหานี่ไม่ใช่ว่าแบบทะเลาะกันกับที่ทำงานนะอาจจะแบบมีโปรเจกต์มี งานที่ต้อง present มีแบบ มีอะไรที่ต้องแก้ไขในที่ทำงานนะคะแล้วเหมือนแบบ ยังนึกไม่ออกว่าจะ จะจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไงเนาะเหมือนเป็นช่วงที่แบบคุณก็กำลังวางแผนอยู่เหมือนผู้ใหญ่เขาก็คงมองเหมือนกันว่า คุณพอจะทำได้ไหมหรือว่าแบบ มีอะไรเกินความสามารถคุณไหมคือแบบคุณไหวหรือเปล่านะเอาเข้าจริงๆแล้วรู้สึกว่าเขาเขาห่วงทางนี้ลักษณะนี้เนาะ ในความรู้สึกของเขาอะเรารู้สึกว่า เออ เขามองว่ามันมันน่าจะเกินกำลังหรือว่า เอ่อสิ่งที่คุณกำลังแก้ปัญหาเนี่ยไม่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่จะผ่านไปได้โดยง่ายอะค่ะเขาก็เลยแบบ แอบสงสัยเนอะว่าคุณคุณจะผ่านไปได้ยังไงจะผ่านไปได้ด้วยวิธีไหนหรือว่าจะแบบ สามารถรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี้ย ได้แค่ไหนคือเหมือนแบบ สองจิตสองใจเนอะจะจะเข้าไปประคองไหมหรือว่าจะเข้าไปให้คำแนะนำหรือว่าจะปล่อยให้คุณโซโล่เดี่ยวดีแบบลองลุยทำไปก่อนแล้วผิดถูกค่อยว่ากัน เรามองว่าเหมือนแบบ เขาเขามองด้วยความห่วงใยแหละค่ะไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นมุมมองที่แบบมองแบบจับผิดอะค่ะแต่มองแบบว่ารอดไหมได้ไหมต้องการความช่วยเหลือไหมหรือว่าถ้าจะช่วยเนี่ยเหมือนเขากำลังคิดว่าเขาจะช่วยตอนไหนดี ลองให้คุณทำไปก่อนแล้วถ้ามันผิดพลาดเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณหรือเปล่า คือบางที ถ้าไม่ปล่อยให้คุณล้มเนี่ยหรือทำผิดพลาดเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดกระบวนการที่เรียนรู้ก็ได้ แต่แบบเหมือนด้วยความที่เขาห่วงอ่ะเขาก็แบบอยากจะไปรับความเจ็บปวดหรือความไม่สบายใจของคุณไว้แทนแต่เขารู้ว่า ถ้าเขาทำแบบนั้นนะคะคุณก็จะไม่โตหรือว่าแบบ ปัญหานี้มันก็จะผ่านไปไม่ได้อยู่ดีซึ่งเขามองว่าเขาอยากให้คุณผ่านให้ได้มากกว่าจะด้วยวิธีใดก็ได้คือผิดพลาดไม่ว่ากันเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาคุยกันทีหลังนะคะเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องความผิดพลาดแต่ว่าเขาห่วงมากกว่าว่า อืม ศักยภาพของคุณหรือความกดดันที่เกิดขึ้นในตัวคุณอะมันมันจะมากเกินไปไหม คุณจะ handle คุณจะจัดการกับกับความรู้สึกตรงนั้นได้ดีแค่ไหนนะคะ มองด้วยความเป็นห่วงแบบ ห่วงมากๆเลยแหละตอนนี้ หรือบางทีบางครั้งเรามองว่า จุดที่คุณจะไปอะค่ะ คุณอาจจะเสนออะไรที่มันแบบแปลกใหม่มาก แม้แต่ว่าเขาก็ไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนอะฉะนั้นแบบโอ้โห จะไปช่วยนี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่า จะไปผลักดันตรงไหนตรงไหนได้นะคะ สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดก็เลยกลายเป็นแบบว่า เออเป็นทีม support ละกัน คอยให้กำลังใจก็แล้วกัน เป็น backup ที่อยู่ข้างหลังให้ก็แล้วกันเนาะ คือ มากที่สุดที่เขาทำได้ตอนนี้คือเป็นฟูกให้คุณอะเวลาคุณล้มลงมาก็จะมีแบบคนคอยรองรับหรือว่าคุณก็จะไม่เจ็บมากนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ แต่อีก part หนึ่งนะ อีก part หนึ่งจะเป็นจะเป็นคนที่รักคุณอะห่วงใยคุณอะจริงๆอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ คือแบบมันจะมี part ทั้งแบบความเป็นครู ความเป็นผู้ใหญ่ที่ห่วง กับอีก part หนึ่งอะเป็นแบบ เป็นเป็นคนที่มีอิทธิพลกับใจคุณ หรือว่าคุณมีอิทธิพลกับใจเขานะคะ เป็นคนรักก็ได้เป็นเป็นแฟนเป็น เพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน คือแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นอายุมากกว่า หรือว่าแบบมีสถานะสูงกว่า หรือเป็นครูบาอาจารย์หรืออะไร อันเนี้ยจะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เหมือนแบบ อืม คนนี้มาด้วยความรู้สึก มาด้วยความรู้สึกแต่ว่า คนนี้จะมีความเชื่อมากกว่าผู้ใหญ่นะ คนนี้อาจจะเป็น คนที่แอบชอบ คนที่รัก หรือว่า เป็นได้กระทั่งแฟนเก่าเลยนะ คุณอาจจะเหมือนคนที่เขาอาจจะคอยส่องคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย แบบคอยคอยรับรู้ความเป็นไปว่าชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แอบส่องตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย แล้ว เอ่ออาจจะไปรู้ข่าวมาว่าคุณกำลังจะ ทำอะไรบางอย่างเปลี่ยนงานใหม่ย้ายที่อยู่ เจอปัญหา อะไรทำนองเนี้ย จะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตามแต่เขาไปรับรู้มา หรือว่าใดๆก็ตามอ่ะ เขามีความเป็นห่วงอยู่เสมอว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไง เป็นตายร้ายดียังไง บาดเจ็บสบายดีมีไข้จะเป็นยังไง คือห่วงใยเต็มไปหมด ห่วงใยอยู่เสมอนะคะ อยากเห็นคุณมีความสุขสบายดี แล้วก็ตอนเนี้ยถ้าไปได้ยินข่าวอะไรมาหรือว่า มันอาจจะเป็นฟีลลิ่งที่ อืม ถ้าเป็นคนเก่าอ่ะ เขาน่าจะยังไม่มีใคร เราก็เลยเหมือน เนี่ยเนาะ อารมณ์เหมือนแบบ ห่วงใยใส่ใจเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ แต่คนนี้นะ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย ต่อให้เขา เขาคอมมิตเมนต์หรือมีใครไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าทำไมในใจเขายังห่วงคุณอยู่เสมอเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ มีอะไรบางอย่างที่แบบ อืม คุณแลดูเป็นคนสำคัญกับคนหลายๆคนรอบๆตัวคุณเลยอะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตามนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนปากหนักก็ไม่รู้เนาะ ที่แบบไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นก็เลยเหมือน เป็นห่วงเป็นใย แต่ก็ห่วงใยอยู่ในขอบเขตของตัวเองนะคะ ก็คือจะไม่ ไม่ไปก้าวก่าย ไม่ไปทำให้คุณไม่สบายใจนะ อืม ถ้าไม่ใช่เป็นคนเก่าแต่เป็นคนปัจจุบันเนี่ย อันนี้จะเป็นอีก step หนึ่ง ถ้าเป็นคนปัจจุบันเนี่ย อันเนี้ยคือ เรารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นในตัวคุณอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นในตัวคุณมากกว่าที่ตัวคุณเชื่อในตัวเอง เช่นสมมติว่าคุณกำลังจะ ทำงานใหม่ หรือว่ากำลังจะย้ายไปที่ใหม่ กำลังจะ เอ่อ ลองชีวิตอะไรบางอย่างอะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่แบบไม่เคยทำมาก่อนก็ได้ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ คือแบบ อ่ะ พร้อมแล้วจะซื้อบ้านจะซื้อรถเนี่ย มันเป็นแบบ ความรับผิดชอบใหม่ที่เข้ามาเนาะ ที่แบบคุณจะต้องจัดการอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะกังวลใจว่าจะผ่อนไหวไหม จะไปรอดไหมอะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าไปเริ่มงานใหม่เขาจะโอเคไหม จะทำได้ไหมนะคะ หรือแบบเปลี่ยนบอสคนใหม่ โอ้ จะเข้ากันได้ไหม เขาจะว่าอะไรไหม อะไรทำนองเนี้ย ถ้าเป็นคนรักในปัจจุบันนะ คนเนี้ยเชื่อมั่นในตัวคุณสุดๆเลย เชื่อมั่นแบบไม่สงสัย แต่ว่า เหมือนกันกับคนอื่นๆ คือห่วงใย ในเรื่องความกดดันที่ที่ตัวคุณแบกรับมากกว่า รู้สึกว่าเหมือนคุณจะ เหมือนเหมือนก็รักคนอื่นด้วยอะ ก็เลยไม่ค่อยแชร์ความทุกข์ความสุขให้กับคนอื่น คือถ้าไม่ถามคือจะไม่พูดเลยอะไรทำนองเนี้ย อันนี้เขาก็เลยเหมือนแบบต้องคอยจับตาดูคุณนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขาจะได้ช่วยเหลือได้ทันนะคะ นี่คือสิ่งที่ที่เขารู้สึกเนาะ แต่ถ้าเป็น ไม่อยากจะบอกว่าเป็นถ้าเป็นเลย คือจริงๆทุกคนรอบตัวคุณนะพร้อม support คุณมากๆเลยนะ คุณเป็นคนที่เรารู้สึกว่าด้วยตัวคุณเองอ่ะ คุณก็เป็นคนที่แบบสู้สุดใจอยู่แล้วอ่ะ ทำอะไรเนี่ยคือแบบเต็มที่กับชีวิตเสมอ เจ็บแค่ไหนก็ไม่บ่น ไม่งอแง ไม่ท้อ ไม่วีนใคร ไม่โทษใครเลยนะคะ อ่า คือความมุ่งมั่นในตัวคุณนะมีเต็มที่ แต่อย่างว่าล่ะเนาะ ให้เก่งแค่ไหนมันก็จะต้องมีบางมุมที่แบบ เป็นมุมซอฟต์อะ เป็นมุมที่แบบอ่อนไหวบ้างเหมือนกัน โดยเฉพาะบางทีบางครั้ง คือเป็นคนเก่งอะ แต่มันไม่ ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง เก่งทุกครั้งเนาะ บางทีเรากำลังจะทำอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรที่แบบ ยากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย หรือทำอะไรที่แบบไม่ ไม่รู้จักมาก่อน ไปลองทำอะไรที่แบบ แปลกแหวกแนวจากที่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปทำอะไรที่แบบ มีคนวิจารณ์มาก หรือมีคนทักมากอะไรอย่างเงี้ย ใจมันก็จะแกว่งได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จากที่พี่ไพ่บอกเนี่ย <laughs> ในความสงสัยของทุกคนนะ ทุกคนเป็นห่วงคุณหมดเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้คุณรับรู้ว่าลุยเลยทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนยังรักคุณแล้วก็ห่วงใยคุณเหมือนเดิมเสมอไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ มีพี่ไพ่เป็นกระบอกเสียงเป็นแรง เป็นแรงผลักดันหรือว่าให้กำลังใจให้คุณแบบลุยไปให้สุดทางเนาะไม่ต้องห่วงหน้าไม่ต้องพะวงหลังทำไปให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าผลน่ะจะออกมาเป็นอะไรทุกคนรู้อยู่แล้วละว่าคุณน่ะทำตรงนี้เต็มที่มากๆเจตนาดีนะคะ ไม่เคยแบบ มีเจตนาแอบแฝงหรือว่าคิดทำอะไรประหลาดแบบ ทำให้คนอื่นเดือดร้อนน่ะไม่มีแน่นอนนะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความสุขมุ่งหน้าลุยทำตามความฝันทำตาม passion เดินไปในที่ที่คุณต้องการคุณมีคนที่แบบคอยรอ support ในชีวิตของคุณเยอะมากเลยคือต่อให้คุณผิดหวังเสียน้ำตามีคนรอแบบเรียงแถว หยิบยื่นอ้อมกอดให้หรือว่าเช็ดน้ำตาให้คุณอยู่มากมายเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ต้องกังวลนะโดยเฉพาะถ้าคิดว่าแบบผู้ใหญ่เขาจะแบบ ผิดหวังหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะไม่มีเลยไม่มีเลยสักคนในที่เรามองเห็นในหน้าไพ่เนี้ย ไม่มีใครสักคนที่แบบรอถล่มหรือว่า รอเอ่อกดดันหรือว่ารอสมน้ำหน้าคุณไม่มีเลยนะคะทุกคนคือพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆแต่ว่าบางทีบางครั้งผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะหรือบางทีบางครั้งเขาอาจจะแบบ ออกแนวมึนๆตึงๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอาจจะเป็นแบบ เอ่อช่วงวัยช่วง generation ก็ได้นะคะยิ่งถ้าเป็นแบบ ใครมีผู้ใหญ่ที่อยู่ใน gen baby boom หรือว่า gen ที่แบบอายุเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงความอ่อนโยนในลักษณะแบบความเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ อืมทำตึงๆใส่นิดนึง <laughs> แต่ให้รู้ว่าในความตึงมีความห่วงใยอยู่นะคะฟังก็จะดูแปลกนิดนึงนะเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random คลิปนี้เนาะว่ามีใครแอบสงสัยในตัวคุณอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย